สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็จะมาทำเมนูหวานๆกันนั่นก็คือขนมอาลัวค่ะ ก็มีวัตถุดิบและขั้นตอนที่แบบไม่ยากมากเท่าไหร่แต่ว่าอาจจะใช้ระยะเวลานิดนึงนะเพราะว่าในวันนี้ขนมของเราเนี่ยเราจะใช้การตากแดดแทนการอบนะคะแล้วเดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันเลยค่ะ ส่วนผสมทำขนมนะคะ ก็จะมีแป้งเค้ก200 กรัม น้ำตาลทราย300 กรัม กะทิ500 ml เกลือ 1 ช้อนชา กลิ่นมะลิ แล้วก็สีผสมอาหารต่างๆนะคะ มาทำการผัดแป้งของขนมอาลัวกันโดยใส่แป้งลงไปเลย ใส่แป้งลงไปนะคะ แป้งเค้กแล้วตามด้วยน้ำตาล เกลือ ส่วนสีผสมอาหารเนี่ยเดี๋ยวเราจะใส่ทีหลังตอนที่เราจะทำการขึ้นพิมพ์รูปขนมอาลัวของเรา ตามด้วยกะทิ แล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันประมาณหนึ่งก่อนที่เราจะไปขึ้นตั้งไฟนะคะ นี่แบบนี้เลย เมื่อกี้นี้เราใส่กลิ่นมะลิลงไปนะ แต่ลืมกดอัดทุกคนก็เดี๋ยวเราก็ จะกวนต่อไปจนกว่าแป้งจะสุกนะคะกลิ่นมะลิที่ใส่ไปเนี่ยเพื่อเพิ่มความหอมให้กับขนมอาลัวนั่นเองนะ แล้วก็ทำการผสมสีลงไปในแป้งนะคะ ก็ใส่ไปแบบนี้แล้วก็ คนให้เข้ากัน เราก็ผสมครบทั้ง4สีแล้วนะคะ อันนี้สีเขียวนะคะ จะเป็นสีเขียวมะกอกค่ะทุกคน คือซื้อมาผิดเขียวเนาะ มันก็เลยจะเข้มไปนิดนึง ส่วนนี้จะเป็นสีขาวสีแดงเนาะ เราจะใช้ทั้งหมด 4สีด้วยกันค่ะ เดี๋ยวเราไปลองกดพิมพ์กันเลย สีเหลืองดอกเกสรก็เลย เดี๋ยวเราก็จะสีขาว มาใส่แบบนี้ นี่หน้าตาดอกไม้ของเรา เราจะลองอัดพิมพ์รูปหัวใจเลย เราจะใช้เป็นดอกหัวใจสีแดงค่ะ ใส่ลงไปให้เต็มแบบนี้ ออกมาแล้วค่ะทุกคน ไม่เป็นรูปหัวใจเลย เอาใหม่นะคะ อัดพิมพ์ใหม่ วางบนกระดาษไขดู แล้วก็ค่อยๆกดพิมพ์ นี่ อาลัวหัวใจของเราได้แล้ว สำคัญ เราจะมาแกะพิมพ์อาลัวดอกกุหลาบกัน ครั้งแรกดูซิว่าจะได้ไหมตื่นเต้นเหมือนกันนะเนี่ย กดพิมพ์ลง แบบนี้กด ออกไหม ลุ้นกันว่ามันจะได้ไหม ว้าวได้อยู่นะยังเป็นดอกกุหลาบอยู่
Wow.
โอเค และนี่ก็คือหน้าตาของขนมอาลัวของเรานะคะก็จะมีแบบดอกกุหลาบ รูปหัวใจ ดอกไม้เล็กๆอันนี้ไม่ค่อยได้ทำเพราะว่าทำออกมาแล้วแบบ มันจะเละๆอ่ะก็เลยแบบทำแค่3ดอกเท่านั้นแล้วก็จะมีแบบใช้หัวบีบหัวบีบจะบีบยากไปนิดนึงเพราะว่าแป้งมันจะแข็งสำหรับหัวบีบแต่ว่าก็ยังแข็งไม่พอสำหรับแม่พิมพ์อะแป้งต้องแข็งกว่านี้อีกนิดนึงไม่งั้นมันจะแกะยากมากเลยเพราะแป้งมันอ่อน
เราจะนำอาลัวไปตากแดดก็การตากแดดนั้นก็ขึ้นอยู่กับขนาดของขนมด้วยอย่างดอกกุหลาบเนี่ยประมาณ 5-6 วัน แต่ถ้าเป็นรูปหัวใจเนี่ยประมาณ 3-4 วัน และถ้าเป็นหัวบีบเนี่ยประมาณ 2-3 วัน แต่ระหว่างนั้นเราก็ควรที่จะกลับทางด้านล่างพลิกขึ้นมาให้โดนแดดด้วย
ขนมของเราก็แห้งแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะแต่ว่าดอกกุหลาบนี่จะใช้ระยะเวลานานนิดนึงเพราะว่าชิ้นใหญ่นะส่วนอันเล็กๆก็จะแห้งไวกว่าอย่างที่บอกเอาไว้ และนี่เดี๋ยวเราจะทดสอบให้ดูนะคะว่าเขาแห้งแล้วจริงๆ เป็นไงเสียงดังฟังชัด ก็นี่